เรา ฉันโดนเดียวแล้วเปรียวรักนี่นางโจมยุงดุนดันดุงมาประสบ เลยมาพบกับซาตู นางกับ กับกายไม่จ่าเลยต่อตาไปเห็นต่อบินอยู่วินคอย เชี่ยอยากกูอยากจมน้ำหรืออยู่นี่ นางเทวีเลยมีจิตนี่จิตกุดโตกลัวอยากกูก็จะหลับ กายจะดับจีวัน จำจะช่วยรับอะไรนี่ไรขาตาให้เกิดเป็นวาตา เลื่อยในป่าต่อพัน คิดแล้วนางกันเลยอาเจ้ากาวามุนพลันลมมุนนั้นมันมืดมิด มิดมืดมุน จำจะช่วยประวิตรดิกาตาลมปือป่าต่อไป ในเวอน กล่าวถึงสองดวงนี้อยู่แก่น้ำแก่ดวงดวงอยากดนนะปนดุกตุนพินนายุนนี้นางหนอรังวิเลย รู้ได้แน่ว่านางนี้ก็มีมุนจัดช่วยเป่าปัดในโตพระเปจากพระเยย นางมีมนต์ที่บาปอยู่กูได้ปลดปล่อยไม้บันเลยมาด้วยโตแล้วสิ้นโศกกรรมก็มีคุณเราก็ต้องน่าเออระน้องคุณ เจ้าใจบุญมาช่วยจูบแล้วอุปถัมภ์ ควรแล้วกูไปเป็นตาดนานัดใจทำให้อามคำก็ใจอ่านใจการโยธา คิดแล้วลงเข้าตื่นแล้วยืนขึงถอนด้วยโผกล้นเส้นลำบากประยักนักหน้าก็ไม้พื้นป้าพื้นเดียวเล่นต่อ
ไฟฟ้า <laughs> เล่นตกเลย
เมื่อเข้าตื่นแล้วยืนขึงถอนด้วยโผกล้นเส้นลำบากประยักนักหน้า ยกมือไหว้นี่นายเจ้าก้าวอาจาแม่นุ่มมาช่วยฉัน น้องเออปนมันเลย ตั้งแต่นี้ปีไม่ได้แล้วลืมพระคุณแม่รู้บุญมาแต่อุ่นแล้วลองตำบลเนย ข้าชื่อทองนี่ดวงมานนี่จำนานปล่อยก็ตามไปเป็นชาติกันนาทนุง แต่โยมเทพจินดาอยู่ป่าปัก ควังคำหยอกนี่ชื่นชมนางกระชุ่มประชุง ฉันโดนเดียวเปรียวใจ ฉันโดนเดียวนี่เปรียวร่างแหละนางจุ่มยุงดุน ฉันโดนเดียวเสียใจนี่ในดอนดงหยอกยงปรุงจิตตาม ความภักดีดำริปรางที่สวัสดิ์เจ้าก็จะเรียกพรัน ชื่นที่จันขึ้นจากพี่บ่าวนองไว้ซี เออขึ้นไม่ได้เลยในนูกี่ดูไม่ดีด้วยไหวที่ปิดยางเจ้าเออตามกลางกิน โรยด้วยตัวปีมาวิ่งนี่โตไม่อานอดูดปลาดจนฟ้าปีกัดจริง แต่ขึ้นขึ้นไปจนใจเจ้าเจ้าเจ้าต้องอายผีเองต้องยืนเกลี้ยงแจนาม นางเอ้ยกำกอน นางเจ้ายุงจงกวาง ใจลืมแต่ไม่แล้ว ยืนเกลี้ยงแจนามใจเอ้ยกำกอน นางอะไรตรงนั้น ลืมมัด ไม่รู้อะไรจะแล้วเราตรงนั้นเจ๋งนะ นั่งไปอ่ะ เวลาเวทนี่แหละก็ไปหาป้ามาอยากพออยากขึ้นไปหาป้าอยากไปขึ้นเด็กหาป้ามาของ่ายมาของ่ายเลยก็มันเล็กไปอยู่ในถุงไม้เลยก็อยากขึ้นมาเลยยกเหล่เนี่ยนี่ขึ้นก็โยน มันเล่นเนี่ยแต่เล่นนะเรื่องมันลืมไม่ได้ เดี๋ยวไปโต้ ต้นยงกุมกันกันกระรวนเน้นส่วนหยับจ้ามันมาหมดสะโพน แม่อามซักยับย้ายเดินกายก่อนนัดกันนอนลีกไป ลีกไกลๆกับกุมปัน ข้าวนี่มิดแล้วปิดได้เอาไปรุกข้ายกมันตาเป็นบังคม นางเลยกลมเลียนจัน แล้วกัดถึงครูบานิกาลาทันก็ไงฉันผู้สิทธิ์ อาจารย์เออจงจิตใจ ให้ใบไม้มากับกายนะเป็นปูตาพร้อมชาตาตั้งปวง ป้าม่วงเมย พร้อมชาตาตั้งปวงป้าม่วงเมย อะไรแล้วตรงนั้น ลืมไปไหม ให้ใบไม้มากับกายนะเป็นปูจ้าพร้อมจ้าจ้าทั้งปวง ฟ้าม่วงเอ้ย พร้อมกางเกงใส่เลย จุกจิ้งไปเจ็ดตั้งใจเตียจะจานนางกานาคม โอมไปใบอันกาตาโอมไปใบนี้ในป่านี้มาเก็ดไปนากับนายหมู่พุทธตาจุดชุ่มกาตา อย่าประเป็ดเป็นหมานะเปล่าคมหนาวเหลวพิษมันจังคิดปะมัง กังปะมิดอีปุ๊บเมื่อบดเด็กเนี่ย กังปะมิดเลยปุ๊บมันจุกทิศรับใบไม้กับเป็นวัตตานี่พร้อมด้วยกาตั้ง เป็นพระโอตุดามมากดจังพร้อมไปตั้งเชื้อฟ้า ราปัน นางจำจมนี้จมมาแล้วปรารถนาด้วยกาตามันดีอยู่ สุขสิ่งจัน ใบไม้กับแหล่เป็นฟ้านี่มาปลอมกันเรานั่นคุมฟ้า ญาติเล็กดี นางออกมาแล้วกองไหวจะไงคุณอยากเลยกับปักเข้าไปชุม แล้วที่ผมปลึกดี เนี่ยตกดวงตกดวงดูไปใจยินดีขึ้นจากวาลีกูดีใจจัง จิตกลางตีนก็สั้นท่วมจันหน่อยนุ่งปืนไม่ก็จะจุ่มไรเออรุมวังใส่เจือยนนี่ก็กลุ่มจุ่มกันจังคุณอยากหนังแตงก็แตงง่ายพอควร เสร็จจับเอาปลาหนังตานางเก้าบทปลาเหลืองพระรามแหลมจันนะเก้าบทปลาเหลืองพระรามในยามโอยโอ โอนารีสีดา ลื่นน้องเอ้ย โอ้นายสีดาที่อยากมาดูเจ้ามากดเวลาโมเจ้าเออโกลังกา จบควันวันตรงแล้วก็พี่เอ้ย บาบายิ่งแล้ว จอมควันวันทองนี่ก้องพี่เอ้ยมาละเลยถึงใจเสียแล้วมาถึงไงโอ้ยฮะ ไปรักไอ้คุณจางนะยังอยู่ตามาถึงจ้ามีใจเจ้าเออไม่เลย ทางอนงยังรู้ปินนี่ติดกินดากวังอยากซาเที่ยวก้าวหมด นางเลยกดไม่ไกลเว้ย เลยเจ้ทวนแล้วดวนพระนี่จ้าผมใจนางจำไว้เจ้าเดินมาเดินมาคุณมาน ตองดวงเงินไหนเจ้านี่ก้าวมาน้อมมันตานะก้าวโปลง จะน้องซาน แม่มีบุญชุดเทียบแล้วกุ้งเจ็บบ้านไม่ไหวปราณที่ไม่ปราก น้องเออจากกัน จอบควันวันตองนะก้องพี่เอ้ย จอบควันวันตองก้องพี่เอ้ยมาละเลยถึงใจไอ้เรื่องกำตัดไปจูเลย มาถึงไงโอ้ย จับมาลังอะไรหน้าเรื่องดังอะไร
เวลา